สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ มาเจอกันกับแซ่บสไตล์ยายดวงอีกแล้วจ้ะนานแล้วไม่ได้ขึ้นกล้อง ไม่ได้ออกด้านหน้า <laughs> โดนละแต่ว่ามื้อนี้เป็นวันอาทิตย์พอดีก็มีของกินเล็กๆน้อยๆของหวานขนมขบเอ่อขบเคี้ยวมาฝากพี่ต่อน้องทุกคนเนาะจ้ะเนาะมาดูเลยว่าเป็นขนมอะไรอุ้ยลืน อันนี้เป็นขนมอ่าขนมถ้วยจ้ะขนมถ้วยภาษาไทยเรียกขนมถ้วยเนาะกลิ่นเหมือนเอ่อเอ่อกลิ่นกลิ่นมะพร้าวอ่ะ หอม เหมือนกินกะทิมันจะหลายจ้ะ ขนมถ้วยฟู ไปซื้อมาอยู่ร้านไทย ได้ของกิน วันนี้เราจะมากินด้วยกัน เดี๋ยวจะยืนซิมให้เบิงให้พี่น้องเบิงว่ารสชาติมันอะแซ่บขนาดใดนะจ๊ะเนาะโอเคลุยกันเลย อันนี้เนื้อนะคะ อืม หอม หอมกลิ่นกะทิ หอมกลิ่นกะทิอ้ามอืมเหมือนขนมเทียน หวานอร่อย อืม อืม อร่อยค่ะ หมดไปแล้วชิ้นหนึ่ง กินอ่างคนก่อน กินอ่างคนให้หิวน้ำ อืม ยัมมี่ยัมมี่อร่อยมาก อืม อร่อย คิดถึงขนมไทยจ้ะ <coughs> ขนมของหวานไทยอร่อยสุดยอดไม่แพ้ชาติใดในโลก อืม อันนี้ซื้อของกินเด้ออืมหมดไปแล้วสาม หมดไปแล้วสามถ้วยโอ้แซ่บจ้ะ รสชาติเนี่ยหอมกลิ่นกะทิ หอมมะพร้าวอืม แป้งเหนียวดีมากเลย ถ้าให้ทำกินเอง แล้วมากวนแป้งแบบนี้มัน คือสิบ่ได้คือสิบ่ได้กินง่ายจ้ะอาจจะไม่ได้เป็นรสชาติแบบนี้ อืม อร่อยอ่ะ <coughs> มื้อนี้อากาศดีดีค่ะทางฟินแลนด์ มีแดดด้วย อากาศดีมาก อากาศดีสุดๆเลย อืม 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 แซ่บ เหลือชิ้นสุดท้าย ไพนอลจะเป็นผู้โชคดี <laughs> ชิ้นสุดท้ายแฟนรอเด้อ ใครมีแฟนยกมือขึ้น ใครโสดยกมือขึ้นอ้าว ไม่ใช่ประเด็นแล้ว <laughs> ไม่ใช่ประเด็นแล้ว กินดีกว่า อืม กินขนมถ้วยหมดหกถ้วยแล้วจ้า อืม อร่อยสุดๆจ้ะ สุดยอด หอมด้วย ส่วนถ้วยที่เหลือนี้เราจะเอาไปไปดัดแปลงประยุกต์เป็น เอาไว้ใส่ อืม เครื่องปรุงหรือว่า อุปกรณ์ material ต่างๆ วัตถุดิบต่างๆ เวลาเราเฮ็ดกับข้าวเราก็จะเอามาใส่เอาถ้วยนี้ไปใช้งาน จะบ่เอาทิ้งจ้ะเอาไปใช้เกิดประโยชน์จากเมืองไทยนะเนี่ยกว่าจะหาได้อยู่เมืองนอกหายากมาก <laughs> โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะอย่าลืมกดติดตาม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ กดไห่ด้วยจ้ากดไห่จ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ